ที่แห่งนี้มีความรักอยู่ คอยรับรู้และคอยเข้าใจ แม้ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ
เรียนที่น่ารักของคุณแม่ผอทุกคน
จะเตร
สวัสีดีคุณแม่ผอ
ยมความรักไว้ให้เธอพักผ่อน ลืมความร้อนเรื่องราวที่ไว้
สวัสดี
วัน
เลิกงามยามดีนะคะ
และรอย
ซึ่ง
ยิ้มที่มาจากใจ
มี ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
เพื่อเพิ่มเติมความสดใส
โรงเรียนบ้านหนองบอน
เมื่อไรที่พบกัน
จำนวนสามท่านนะที่จะเกษียณในวันที่
ไม่ว่า
สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพัน
วันเวลาจะวนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน
ห้าร้อยหกสิบแปดนี้ นับถอยหลัง
ก็ต้องเกษียณอายุราชการไปพักผ่อน
จะเป็นกำลังใจ
ที่บ้าน
ให้เธอได้รู้สึก
เป็นข้าราชการ บำนาญนะคะ
นะคะ ท่านอยู่ที่นี่มานาน
ซึ่ง
เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ
ตั้งแต่สมัย คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเรานะคะ
นานเท่าไร ก็จะมี
อบรมบ่มนิสัยลูกศิษย์
เธอ
รุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะ จนประสบความสำเร็จ หมู่บ้านหนองบอนตามที่คุณแม่ผอได้สัมผัสนะคะ
มองไปทางไหนก็มีแต่บ้านเจ้าบ้านนายนะคะ ทุกคนเป็นคนดี
ได้ทั้ง ความรู้และความดีงามให้พวกเรามาโดยตลอด
วันนี้เธอยังไม่รู้
พวกเราจะจดจำพระคุณของคุณครูไว้เสมอ
จัก
ขออำนวยพรให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
แม้ ความรักฉันเธอไม่เห็นค่า แต่ฉันก็รู้ดีว่าสักวัน คู่แล้วคงไม่คลาดกัน ฉันขอสัญญา ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้ เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง
บรรจุครั้งแรกก็ที่จังหวัดหนองบัวลำพู ก็ย้ายมาที่บ้านสำโรงหัวนาโนนจันหอม แล้วก็ย้ายมาสุดท้ายก็คือ โรงเรียนบ้านหนองบอน นะคะ ก็รู้สึกว่ารัก แล้วก็ผูกพัน ได้มาอบรม บ่มนิสัยสั่งสอน บางครั้งนะคะ บางครั้งคุณครูก็จะดุบ้าง เสียงดังบ้าง จุดประสงค์ก็คือ อยากให้ลูกๆทุกคน เป็นคนดี นะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือ
อะไรก็ตาม แม่ก็จะขอฝากพวกเราไว้ที่นี่ ว่า ถึงแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการ กลับไปอยู่บ้านก็ยังเป็นแม่ของพวกเราทุกคนเหมือนเดิม เพราะในชุมชนนี้ แม่ก็คงอยู่ไปอีกตลอดไปไม่ว่าจะเป็นวัด ชุมชนหรือโรงเรียน แต่หยุดแค่การปฏิบัติหน้าที่ในการสอนเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่น แม่ก็คงได้ปฏิบัติเหมือนเดิม ถ้าพวกเรา มีปัญหา มีความทุกข์ใจ แม่พร้อมเสมอ ที่จะโอบกอดพวกเรา ยินดีที่จะให้คำแนะนำ ไปที่บ้านก็ได้ นะคะ พวกเราไปหาแม่ที่บ้านก็ได้ หรือในบางครั้งอาจจะแวะเวียนมา เพื่อเยี่ยมโรงเรียนให้กำลังใจถึงอย่างไรก็ตาม ความรักของแม่ไม่เคยคลาย ไม่เคยน้อยลงเลย จากลูกๆไม่ว่าจะเป็น คณะครูท่านผอ.หรือนักเรียน แม่รักเสมอ
ส่วนมาก ของโรงเรียนก็ ส่วนมากเอิ้นป้าป๋า เขาใส่ชื่อให้เนาะเด็กน้อยเนาะครับ <laughs> ก็เลยว่าเออมื้อนี้ ป้าป๋าก็สิบ่ได้มาหาอีกแล้วบัดนี้ก็มาเรื่อยแต่ว่าการกีฬาการหยังสิช่วยเก่าล่ะก็สิ ไปเชียร์เก่าให้ได้ที่หนึ่งเด้อบาดนี้ กีฬาเฮาน่ะให้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง ตั้งใจสู้ให้ได้ที่หนึ่งทุกอย่างเลยปีนี้เด้อ ฝากฝังไว้หลายๆให้ได้แต่อนุบาลไปพุ่นละ ก็บ่มีหยังหลายดอกก็สุดท้ายนี่ก็ ขอให้ลูกๆทุกคนนี่เรียนหนังสือเก่งๆได้เป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายเด้อ ให้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกๆเอ้ย
ที่แห่งนี้มีความรักอยู่ คอย รับรู้และคอยเข้าใจ แม้ ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ จะเตรียมความรักไว้ให้เธอพักผ่อน ลืมความร้อนเรื่องราวที่ไว้วัน และรอย ยิ้มที่มาจากใจ เพื่อเพิ่มเติมความสดใส เมื่อไรที่พบกัน ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไร ก็จะมีให้กับเธอ อยู่ตรงนี้ แม้ วันนี้เธอยังไม่รู้จัก แม้ ความรักฉันเธอไม่เห็นค่า แต่ฉัน ก็รู้ดีว่าสักวัน คู่แล้วคงไม่คลาดกัน ฉันขอสัญญา ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไร ก็จะมี ให้กับเธอ คนนี้ ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไร ก็จะมี ให้กับเธอ อยู่ตรงนี้ ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน ไม่มีวันที่ใจฉันจะหมุนตามสักที จะคงรอเพื่อเธอเสมอไป รอให้ใจได้ใกล้สักที ฉันจะบอกเธอ คำคำนี้